ปัจจุบัน ‘เอ๋ รชยา’ ออกกรงทองไม่ขอเป็นคุณนาย ชีวิตปัจจุบัน ‘เอ๋ รชยา’ นักแสดงช่อง 7 ไร้ข่าวหายหน้าหายตาหลายปี เชื่อว่าหลายๆคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับนักแสดงหน้าหวานประจำช่องมากสี สำหรับ ‘เอ๋ อุษณีย์ รักกสิกร’ ปัจจุบันในวัย 46 ปี เธอเปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามเป็นรัชกร รักกสิกร ที่บอกเลยว่าเธอยังสวยไม่สร่างจริงๆ ในช่วงที่ผ่านมาเธอก็ยังมีผลงานการแสดงให้เห็นอยู่บ้างประปราย แต่ทว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมามีข่าวคราวของ ‘เอ๋ อุษณีย์ รักกสิกร’ ว่าแต่งงานกับหนุ่มนอกวงการ โดย ‘เอ๋ อุษณีย์ เคยเผยเรื่องราวความรักของเธอไว้เมื่อปีพุทธศักราช 2548 ไว้ว่า ที่ผ่านมาก็มีคนถามเยอะว่าเป็นอะไรกับพี่อ้อยจิรวดี คือเราถ่ายละครด้วยกันแล้วอีกอย่างบ้านเราอยู่ใกล้กันด้วย เลยไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ พี่อ้อยเขาเป็นคนดี อีกอย่างหนึ่งเอ๋มีแฟนแล้ว เขาเป็นคนนอกวงการ เห็นข่าวแล้วก็ขำๆ เอ๋อาจได้แต่งงานช้านิดหนึ่ง รอให้อะไรมันพร้อมหลายๆอย่าง เราคบกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ก็ดูๆกันอยู่ ที่ผ่านมาเอ๋ไม่ค่อย lucky in love เท่าไหร่ เรายังไม่เคยเจอคนที่ใช่ แต่ที่คบกันเขาเป็นคนดี แต่ทว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมามีข่าวคราวของ ‘เอ๋ อุษณีย์ รักกสิกร’ ว่าแต่งงานกับหนุ่มนอกวงการ และตอนนั้นเธอตัดสินใจออกจากวงการเพื่อไปเป็นนกน้อยในกรงทอง เมื่อเธอบินออกมา เธอกลับเข้าสู่วงการอีกครั้ง พร้อมชื่อใหม่ ‘เอ๋ อุษณีย์’ ตอนเล่นเรื่องน้ำใสใจจริง มีเต๋า ศรราม แคทลียา นัทมีเรีย ดังมากๆ ไม่ว่าจะได้รับบทบาทไหนก็ตีบทแตกสุด จนทำให้คนดูอินหนักมากเลยทีเดียว รัชกร รักกสิกร มีชื่อเล่นว่าเอ๋ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนหอวัง ปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุม เอ๋เคยมีผลงานก่อนเข้าวงการบันเทิงเมื่อปี 2536 โดยแสดงมิวสิกวิดีโอเพลง คำถามสุดท้ายของเต๋าสมชายเข็มกลัด และแสดงมิวสิกวิดีโอเพลง อีกสักครั้งของมาริวันเจมีน่า จากนั้นได้ถ่ายแบบภาพนิ่งลงนิตยสารวัยรุ่น เริ่มเข้าสู่วงการจริงจังด้วยการประกวดของนิตยสารเดอะบอย มีผลงานการแสดงเป็นนักแสดงจากละครโทรทัศน์เรื่องต่างๆในสังกัดช่อง 7 โดยมีผลงานครั้งแรกคือวันนี้ที่รอคอย และศีรษะมาร และผลงานเรื่องอื่นๆ เช่น ศิลามณี น้ำใสใจจริง สายโลหิต นายขนมต้ม นางทาส ผลงานนอกช่อง 7 ได้แก่ ทะเลสาบสีเลือดทางไอทีวี